ไปยัง ไปยังคะ นี่เรามาถึง The Bonanza Exotic Park นะ นี่ที่นี่เขาใหญ่ ที่นี่เขาใหญ่ ที่นี่มีต้นอะไรบ้างไหนไปดูดิ มีต้นไม้อะไรบ้าง พร้อมยัง พร้อมยัง เย้ นี่เรามาถึงทางเข้ากันแล้ว เดี๋ยวไปซื้อบัตรก่อน ซื้อบัตรก่อน ซื้อบัตรก่อน นี่พี่เออยู่นี่ลูก พี่เออยู่นี่ ไปนู่นพี่เออยู่นู่น เดี๋ยวเรโน่ไปหาพี่เอโยก่อนเร็ว ไปวัดส่วนสูงก่อนลูก นี่ทางโน้นทางโน้นไปซื้อบัตร ไม่เกินหรอกน้องอ่ะ ไป ไหนไหนไปทางไหนอ่ะไปซื้อบัตร อ่ะเดี๋ยวให้พี่เขาถ่ายรูปก่อน โอ้กินนมคนละกล่องเลยเหรอ หึ ไปดูกวางกันดีกว่าปะ ไปดูกวาง กวางเขากินอะไรอ่ะลูก กินได้หรือเปล่า กรุณาให้อาหารอย่างนิ่มนวลเนื่องจากกวางเป็นสัตว์ที่ตกใจง่าย เขาบอกว่ากรุณาอย่าให้อาหารสัตว์นอกเหนือจากอาหารที่สวนกำหนด นี่โยทางนี้ก็มีลูก
น้องยื่นให้เลยค่ะลูก
นี่โยทางนี้มีกวางดาวด้วยลูก นี่โยริเห็นกวางดาวไหม
ตัวโน้นน้องให้ตัวโน้นอ่ะอ่ะ
ให้กวางดาว นี่กวางเขารอกินอาหารอยู่ นี่หมดแล้ว หมดแล้ว ไหนเราจะไปให้หนูให้หมูไหมหมูกินไหม ไปดูหมูไหม นี่ฝั่งนี้มีนกด้วยนะลูก จับได้นะ มีนกอ่ะ เอาไหม อ่ะดูหมูนี่หมูกินอะไรได้นะเดี๋ยวมาดูทางนี้ก่อน อ๋อ อย่าให้อาหารสัตว์นอกเหนืออาหารที่สวนกำหนด หมูกินแครอทไหมลูก เจโย นี่ เจ้าหมู หมูดุดหมูสีชมพู
บ้านเอาแครอทให้หมูไหม
หมูสีชมพูหมูแคะอะลูกใช่ไหมเป็นหมูแคะหรือเปล่า อายอให้อะลองนี้ลูก ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่ไปแล้วไปแล้ว นี่ตัวนี้เขารออยู่ลูก ขอยังนี่เดี๋ยวไปให้ทางอื่นมั่ง
ตันมันไปให้ทาง
นี่เดี๋ยวไปข้างในก็ยังมีอีกลูก
ไปล้างมือก่อนรอบนึง
เยอะๆ อ่ะน้อง
น้องไม่
นี่ไงนี่ไง เฮ้ยอย่าไปดูดิเฮ้ย
ดูเขากางขาโยโย่ดู
นี่เขาเรียกอะไรนี่เขาเรียกอะไร
อยู่ข้างบนเลยอ่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล ชื่ออะไร ชื่ออะไร เอ้าไม่ตอบโย
กลัวใครกลัว
น้อง <laughs> เฮ้ยหน้าเหมือนกันหรือเปล่าขอดูหน่อย เฮ้ยหน้าเหมือนกันหรือเปล่า
หน้าเข้าไปไว้ในช่องนะ
เฮ้ย หน้าเหมือนกันหรือเปล่า เฮ้ยใช่หรือเปล่า
เขาเอาหน้าไปวางไว้ในช่องเห็นไหมเขายืนแล้วสบายเลยไม่ต้อง
มันคือลิงลิงอุรังอุตังหรือเปล่าลูก ใช่ไหม คิงคอง คิงคองอุรังอุตัง แล้ว โหยนู่นนู่นบ้านเขาอยู่ข้างในนะลูก
ขา ขา
คิงกะ
มีกี่ตัวคะลูก
ห้าหกเจ็ดแปด เฮ้ยมีเสือเอ้ยไม่ใช่สิงโตขาวนี่ไง นี่ไงสิงโตขาว อนุเขาทำอะไรอ่ะอ่ะเดี๋ยวลงบันไดเดี๋ยวลงบันได
อาหารอยู่หรือเปล่า
อ่ะเดี๋ยวลงบันไดลงบันไดไปดูเร็วไปดูเร็ว ข้างหน้ามีอะไรไปดูเร็วไปดูเร็วเขาทำอะไรอยู่ เฮ้ยมีใครอยากเข้าไปถ่ายรูปกับสิงโตไหมอ่ะ มีใครกล้าไหมอ่ะ เดี๋ยวโยไปดูทางนี้เขาให้อาหารสิงโตเหรอไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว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 เร็ว เอามาเร็ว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  มาดูดิ เฮ้ยเขาทำอะไรอยู่ลูก เอาไม่มี เขาไม่ได้ให้อาหารอันนี้พี่เขาทำไอ้นี่อยู่ลูก
เขากำลังสร้างบ้านให้
นี่ยายโยสิงโตอยู่นี่ลูก สิงโตอยู่นี่อันนี้โอ้โหเรานึกว่าพี่เขาให้อาหารอยู่ นี่มาดูทางนี้มาดูใกล้ๆยายโยนี่ทางนี้ ครับ
นู่นอีกก็มี
ว้าวเต็มเลย เต็มเลย ดูสิดูสิดูสิ ว้าว
สิงโตไม่กินแครอทเลย
โอ้ยโยดูบ้านเขาหลังใหญ่มากเลยนะลูก นี่แต่เขาต้องทำกรงไว้อย่างดีเลยเห็นไหม เพราะว่าสิงโตเป็นสัตว์ดุร้ายไหม ดุร้ายใช่ไหม นี่มาดูนี่ ฝั่งนี้ฝั่งนี้เข้าไปได้นะฝั่งนี้เข้าไปถ่ายรูปได้นะ ใครจะเข้า
เราไปให้อาหารแกะกัน
นี่เดี๋ยวไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้นี่มาดูทางนี้ ยายโยอยากกินชาบูไหมลูก มีใครอยากกินชาบูหรือเปล่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนมมานมมาแล้ว
ยายโยยายโยจะป้อนนมสิงโตไหมลูก นี่ดูดูดูเดี๋ยวพี่เขาจะป้อนนมสิงโตหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวรอดูนะรอดูนะ
ถ้าซนเดี๋ยวจะโดนจัดการ
อันนี้เป็นกรงให้อาหารนกลูกอันนี้เขาให้นี่มาปะเม็ดทานตะวันน่ะมีปะ
ตรงนั้นไม่มี
เอาเหรอ
คือได้ตามจุด
กรุณาให้อาหารนกแก้วอย่างสุภาพจดจำให้เสียง ตกใจน่ากลัว เดี๋ยวเข้าไปดูนกปะลูกปะ อ่ะปะเข้าไปเร็วเดี๋ยวนกออก เดี๋ยวนกออก
โซ่หนักมากพี่โยโซ่มันหนักลูก
ไปเลย
ไปพี่โยเข้าไป
เดินไปเลยลูก
นี่ตรงนี้ไง
เนี่ยโยเห็นบ้านนกไหมลูกนี่โยดูบ้านนก โยนกอะไรขายาวๆลูก โยนกอะไรลูก นกอะไรขายาวๆจำชื่อได้หรือเปล่า ฟลามิงโก
นี่ทางนี้ว้าวบินมาแล้วอุ้ยเขาอยู่ในบ้านเขา มีนกสีแดงด้วยพี่โยน้องโยลีลูก นี่เขาอยู่ในบ้านเขาน่าอยู่จังเลย
โยเรียกนกมาลูก
พี่นก เรียกพี่นกมาก่อน
เพราะว่านกเขาไม่นกเขาไม่หิวหรือเปล่า
ลูกพี่นก
เป็ดเป็ดนกนกเป็ดเป็ดนกนก เราดูบ้านเขาเต็มเลยลูก
บ้าน บ้านสวย
โยดูตรงกลางก็มีบ้านเห็นไหม
กลางตามเสา
โอ้โห บ้านเขาเต็มเลยลูก นกมีกี่ตัวเนี่ย เยอะมากอ่ะ บ้านก็เยอะนกก็เยอะใช่ไหมลูก นี่ข้างบนเขาทำกันไว้เห็นไหมลูก ไอ้มีอ่างนะ
จุ่มน้ำ
โอเค เนี่ยเขาทำไว้ไม่ให้นกออกเลยเนี่ยลูก ทำกรงไว้อย่างดีเลย ป้องกัน
อุ้ยนี่อยู่นี่
นี่สวยจัง โอ้ยโยยีราฟเขามารอแล้วลูกไป ยีราฟตัวใหญ่มากเลยอะ เอาซีบะ ซีบะ
อย่ามาลาย
มาลายตัวจิ๋ว โอ้โห โยโยดูยีราฟไปลูก
พี่เอาไปป้อนยีราฟก่อนเอ้ยป้อนม้าลายก่อน โอ้ม้าลายเขาไม่ยืนรอแล้วพี่โยรีบเดินลูกเขามองลูกเขารอพี่โยอยู่ มารอเหรอ มารอน้องเหรอ
อาโยมีม้าลายอยู่ตัวเดียวเองอะ ม้าลายเขาไปไหนกันหมด ม้าลายเหลือตัวเดียวเองลูก
ถูกค่ะไม่เป็นไรลูกอ่ะน้องป้อน
สบายเลย ม้าลายตัวนี้บอกสบายเลยไม่มีใครแย่ง สบายเลย
ของน้องหมดแล้วนะน้องไปกิน
อ่ะแบ่งกันก่อนลูกเดี๋ยวข้างบนเขาก็มีขาย
เฮ้ย มันหนัก
ม้าลายตัวนี้ต้องอิ่มแน่ๆเลยเพราะว่า
ให้ให้ยีราฟมาต่อยโยริ
ไป
บ๊ายบาย
ไปลูกปะ
ไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวไปแบ่ง แบ่งให้ยีราฟบ้าง
จับมือกับน้องหน่อย ป้าป้าหนูรถนะ
เยโรเยโยดูขายีราฟลูก ขายาวมาก ไหนตัวเล็กอยู่ไหนลูก เยโยขี่ยีราฟไหมลูก <laughs> แต่กล้องถ่าย รูปไปมั่ง อ่านู่นโยเละไปกับพี่โยตัวตัวเล็กอยู่นู่นลูกโยเละ นี่โยโยพาน้องมาให้ตัวเล็กก็ได้ลูก ตัวเล็กจะได้โต
ทำไมเมื่อกี้ไม่ทำอะไร
นี่โยเละตัวเล็กอยู่ทางนี้ลูกโยโยนี่ให้ให้ให้ตัวเล็กด้วย อ่ะโยโยพาน้องอ่ะโยเละนี่ลูกมา นี่ อ่ะพี่ยีราฟ ยีราฟตัวจิ๋ว ตัวนี้ต้องกินเยอะๆนะแต่โตไม่ทันพี่ๆเขานะลูก หา
โรลิน
<laughs> อ่ะหยิบหยิบ นี่โยให้ข้างบนก็ได้ลูกนี่ อ่าโอเคยื่นให้ให้ให้ข้างบน หมดยัง นี่เดี๋ยวเราไปให้ข้างบนฝั่งนู้นก็ได้นะลูกอ๋อ
แม่เดี๋ยวพี่หักอันนี้หัก
อาหัก
แม่เอ้ย นี่หัวมันยาว อายุให้ก่อนเลย จานโน้ตล่ะ
ไปตรงนู้นได้ลูก
ให้ตรงนี้
ให้ตรงนี้ก็ได้ลูกให้ไหม
ให้ตรงนี้ได้ลูก
โอ้
อุ้ยลูก
อ่ะเดี๋ยวเขาก็เก็บได้มั้งลูก
ไม่น่าได้
อ่ะไม่เป็นไร
ไปลูก
เดี๋ยวเขาก็เก็บขึ้นมากินลูก
เดินตามไปฝั่งนู้นลูก
นี่เขากินแครอทแล้วเขาก็กินมะขามเทศนะลูก แต่ดูใบมะขามเทศมันมีหนามแต่เขาก็กินได้นะ เขาจับเลยครับ เขาจับเลยครับเขาจับเลยครับ เขาจับเลยครับ เขาจับเลยครับอ้าวไปแล้วไปแล้วอาหารหมดไปแล้ว
อ้าว
ยโยมาเลย เขาจับเลยครับ เขาจับเลยครับ เขาจับเลยครับ
โอ้โห พอแครอทหมดนี่ไม่สนใจเลยนะ
ไม่มี ไปลูกป่ะ
เอาก้มลงไปเอา พี่โยพอแล้วลูก
จับหน่อยขอจับหน่อย
เดี๋ยวไป
ไปเดี๋ยวไปทางนี้กันต่อลูกไป อ่าป่าใครจะป้อนอาหารยีราฟขึ้นไปลูกไปซื้ออาหารพี่เขานี่ ข้างบนพี่เขามีอาหารขาย
ให้กระต่าย อยากให้กระต่าย
อ่านให้กระต่ายก็เดี๋ยวเดินไปทางโน้นไงลูกยีราฟเขาน่าจะอิ่มแล้วเพราะว่า
นี่ตัวข้างหลัง
ยายโยไม่ให้กระต่ายที่บ้านบ้างเหรอลูก อาหารกระต่ายโมจิที่บ้านไง
นี่นี่ไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เก็บแล้ว
ป่ะ
ปกติคุณก็เคยพามาสวนสัตว์
เคยเหรอลูกมีแต่พ่อหรือเปล่า
ตอนอยู่อนุบาลหนึ่งทับหนึ่ง
อ๋อเหรอ
ที่ไปที่นครนายก
ใช่
อ๋อฟาร์มแกะใช่ไหมลูก
ใช่ที่ไปสวนสัตว์
อ๋อ
สวนสัตว์
เอาพ่อจำได้ละ
แม่คะอยากให้กระต่าย จะไปให้กระต่าย
เนี่ยยีราฟเขากินผักเยอะขาเขายาวเลยเห็นไหมลูก เขากินอาหารเยอะผักขาเขายาวเลย
มีตัวนู้นด้วยตัวจิ๋วอยู่ฝั่งนู้น
อยากให้อะไรลูก นั่นไงมันมีประตูทางเข้าหรือเปล่าเนี่ยพี่เขาเข้ากันไปนะทางไหน เดี๋ยวค่อยมาดูเต่านี่ ไปเข้าไหม
แครอทไหม
ไปลูกไป นี่เข้าได้เข้าได้ไป กระต่ายเพียบเลย กระต่ายเพียบเลยเลือกให้ก่อนเลือกให้ตัวไหนดี <laughs> กระต่ายเยอะมากอ่ะเราเอาโมจิมาปล่อยที่นี่ได้ไหมเนี่ย เอาโมจิมาให้พี่เขาเลี้ยงได้ไหมนี่โยทางนี้ไงลูก
เขาไม่กินเหรอคะอ๋อเขาไม่กินแล้ว
นู่นตัวสีดำวิ่งมาแล้วนู่น
น้องโยริเขาวิ่งมานี่ไปป้อนเขาลูกเขากินแล้ว
เดี๋ยวนู่นเรียกทางนู้นมานู่นลูก น่ะทางนู้นเขารออยู่มา
เพราะข้างบนลงก็เข้าไปได้
ฮะ
ข้างบนลงก็เข้าไปได้
ได้เข้าไปได้ลูกแต่เราอยู่แค่ข้างนอกก็พอข้างนอกก็เยอะแล้วเนี่ย
แต่เข้า
นี่นี่เราตัวนี้กินไหมตัวนี้กินไหม อโยขึ้นไปข้างบนไหมล่ะ ขึ้นไปดูไหมลูก ไปหลบพี่เขานะ อ่ะเดินขึ้นไป อันนั้นเขาห้ามเข้าอ๋อเขาห้ามเข้าเขาเขียนป้ายไว้ลูกพื้นที่สงวนระยะห่างจากสัตว์ห้ามเข้านี่ให้ทางนี้ได้ลูกนี่อ่ะ เดี๋ยว นี่ ทางนี้ลูก <laughs> เยอะไปหมดเลยใช่ไหม ระวังเหยียบเขานะลูก เจ้ากระต่าย เจ้ากระต่าย
โมจิมาไปที่นี่ได้ปะ
อะไรนะลูก
โมจิ
โมจิ เอาโมจิมาปล่อยที่นี่ได้ไหมโหที่ นี่เพื่อนๆกระต่ายเยอะมากเลยนะจะบอก
มันตัวอ้วน
อ่ะต้องแบ่งแบ่งครึ่งหรือเปล่าลูกแบ่งสองตัวจะได้แบ่งกันกิน ต่ายจิ๋ว ได้ค่ะพ่อถามเขามาแล้วลูกไปตัวนี้หิวตัวนี้นี่เดี๋ยวเราอ๋อนี่ไงพ่อรู้แล้วพ่อนึกตั้งนานเขาเรียกเต่าซูกาต้า เต่าแบบที่อาเต้เลี้ยงไงลูก
แต่พี่ไม่รู้ว่าพี่ไม่รู้จัก
เดี๋ยวพ่อหาทางลงก่อนนะ ไหนน้องอยู่ไหน ได้นี่เร็วมา เข้ามาได้เข้ามาได้พ่อถามพี่เขาแล้วเข้ามาได้ลูก นี่นี่นี่ยายโยมา
อย่าเอามือไปใกล้นะคะลูกเขางับมือ
นี่ทางนี้ก็มีลูก โห ยายโยลองนั่งใกล้ๆตัวใหญ่มากอ่ะโย นี่โยริดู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  แข็งมากลูก <laughs> ยายโยไม่นั่งหรอกลูกไม่นั่งเขาเดี๋ยวเขาเจ็บนะลูก จับได้นะจับได้ พี่เต่าใจดีนะ เต่าซูกาต้า ยายโยนี่เขากินแล้วยายโยก็นี่ให้ให้ตัวนี้มั่งลูกตัวนี้ยังไม่ได้กินเลยลูก ยายโย ตัวนี้ยังตัวเล็กอยู่เลยให้เขากินเยอะๆเขาจะได้โตทันตัว
เขายังเล็กอยู่
เขาไปให้อยู่ข้างในก่อนเขาอาจจะ
<laughs>
ล่วงแล้วล่วงแล้วนี่บอกเขาล่วงแล้วอยู่นี่ นี่อยู่นี่ อ่ะเขาจะงับ โอเค
เขาอาจจะไม่สบาย
ใช่ค่ะ ตัวนั้นอาจจะไม่สบายลูกก็เลยไม่
ไป
เขาต้องกินข้าว
ใช่เขาต้องกินข้าวกินยา
อายานะ
ตัวนี้กินอยู่ตัวนี้กินอยู่
ป่ะ
ตัวนี้ใหญ่สุด ตัวนี้ใหญ่สุด อ่ะจับได้จับได้บ๊ายบายจับแล้วก็บ๊ายบาย
น้องตี
<laughs> น้องตีอ่ะ แข็งไหมลูก โอ้โห โอ้โห ใหญ่มาก
ตัวนั้นเดินไปถึงไหนแล้วอะคะ ตัวเมื่อกี้เดินไปถึงไหนแล้วอะคะลูก เดินไปถึงไหนเดินไปไกลแล้วมั้ง
ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ
อ่า